จ้าพี่น้องพบปกับช่องคนมักเลาะอีกคือเก่านะคะ ทุกคนค่ะพบพอกันคือเก่าค่ะ เขาปลาคือเก่านะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้เฮากับเขาปลาคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะพิกัดของเฮากับพิกัดเก่าพิกัดเดิมนะคะบ้านหนองหางนะคะตำบลหนองหางอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็คนก็บ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้องเฮ็ดก็ห่างห่างเนาะฝนบ่ตกสองมื้อสามมื้อเนาะค่ะเนาะไปไปเลาะเก็บเห็ดน้ำข้นมักรอจ้าว่าเฮาสิได้ปนบ่จ้าจ้าไปกันเลยจ้าสวยงามจะหักแต่ว่าตะไคร้เขียว นี่ <laughs> สวยอยู่เด้ออีกดอกหนึ่งจ้าสวยๆออกเป็นเปลี่ยนเลยอะ <laughs> ดอกสวยจังมีอีกบ่เจ้าของมันมานำอยู่บ่จักคือโอ้ยไหลไกลกูนี้เบิดแล้วเหรอ <laughs> หนานค่ะนี่มาหาเล่มเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาหาเล่มเห็ดตะไคร้นะคะ ทุกคนค่ะนี่พูนอีกดอกหนึ่งนะจ๊ะทุกคนค่ะพูนดอกหนึ่งนี่ไงอุ้ยขอได้ไหมเธออยู่ป่าเธอไม่อึดกินหรอกนะฉันขอได้ไหม <laughs> นี่น้องเอ้ยมาลุ้นน้ำกันว่ามื้อนี้สิพอแกงบ่เมื่อวานนั่นได้แบบหลายมื้อนี้สิได้บ่น้อเห็ดบ่อืมดอกหนึ่งจ้าเห็ดตะไคร้สวยๆห่างกันค่ะพี่น้องค่ะใบตองปกไว้อย่างดีโอ้ยเนาะนี่งามอยู่เด้อนี่นะหนึ่งค่ะนี่ตะไคร้เขียวจูมนี่ยังมีอีกอยู่เด้โอ้ยผุนดอกหนึ่งถือกินไปละนี่อืมสองดอกขาเห็ดโถเขียนดอกปักไงค่ะพี่น้องปู๊ขาวจั๊วะสวยงามมากเลยเบิ่งเลยพี่น้องนางเก็บผักเถอะ
นั่งเฝ้าเห็ด
นางก็เฮ็ด
มันห้องก็ยัง
อืม
ขามันบาน
หั่งไงก็ใหญ่แล้วจิเฒ่าก่อน
ขามันบาน
เมื่อละบ่
เด้อ่า
เฮ็ดปวก ไป
นี่
ออกอยู่ในถ้ำพุ่นเนาะ นี่ น่ารักคัก อืม โอ้ หนึ่งจ้า ว่านคือบ่เห็น ถือกินขาเลยเรียบร้อย โอ้ย อืม จุดเอาทำนี้ก็ได้ดอก นี่ นี่ เอ้ย ถือกินได้ละเครื่องหนึ่ง อ้าว นั่นว่าแล้ว คักเศร้า นี่ ค่ะพี่น้องค่ะ อืม ไข่ อืม เอ๊ะ โอ้ย ดอกงาม โอ้ย ดอกงาม ดอกขากดกุกกุกดูพุ่นน่ะ นี่ หนึ่งจ้า นี่ ตะไคร้เหลือง สีเหลืองอ๋อยเลย ตะไคร้ ไงคะพี่น้อง หุ่นดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย จุ่มเพิ่นได้เนี่ย
กิน
นั่น ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย สวยจัง เนาะ อือ อีพ่ออีแม่ อู้ขาแข็งแฮง ดอกใหญ่มาก อ้า สวยจังเลย ดอกหนึ่งสวยๆค่ะ ตะไคร้น้อย สวยงามค่ะ ผลงานจ้า เก็บรวมแล้วได้กระตาหนึ่งพอดีนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถือว่าหมานหลายเติบอยู่เนาะค่ะ พอได้เก็บได้แกงอยู่ค่ะ เนาะ ก็หมานอยู่จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า